สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือ2นะคะ อยู่กันที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้มีรถมาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะคะ เข้าใหม่สำหรับคันนี้เป็นตัว 4 ประตูยกสูงแคปนะคะ TOYOTA REVO 2.4 ตัว J Plus นะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขาย 529,000 บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์นะคะ เพียงแค่ 52,000 เท่านั้นนะคะ ปี 2019 คันนี้บอกเลยลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหารถกระบะยกสูงสีขาวแคปอยู่นั้น รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะ คันนี้ยังไม่ติดจองยังว่างๆอยู่นะ สำหรับตัวรถกระบะคันนี้นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าจัดยอดได้เต็มได้ล้นเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องมีดาวฟรีดาวได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ของหนูเล็กนะคะ เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์นะคะ หรือลูกค้าจะโทรเข้ามา สอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่กระจังด้านหน้านะคะ ดวงไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบ multi-reflector ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันเดิมแท้จากโรงงานแบบนี้เลยนะ คันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งาน ไฟตัดหมอกติดตั้งมาแล้วจากโรงงานกรอบไฟตัดหมอกสีดำนะคะ ตัวขอบเป็นโครเมียมแบบนี้ และคันนี้เลขทะเบียนนะคะ2ทพเท่าสศลา8748นะคะ นี่กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำตัดแดงนะ ตัดกับสีขาวออกมาดูดีนะ ดูสวยมากๆเลย บอกเลยว่าเป็นรถเอาไว้ใช้ในครอบครัวได้ หรือลูกค้านะคะ จะเอาไว้ใช้ต่อยอดในการทำมาหากินก็ได้นะ ไอตัวซุ้มล้อตรงนี้เป็นสีดำตัดสีขาว ตัวล้อนะคะ ได้ล้อแม็กน็อต6รูนะคะ เดิมจากโรงงาน คันนี้เดิมแท้มานะคะ เดิมแท้มาเลยทั้งคัน ในส่วนของ สัปดาห์ยางนะคะ สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 30 ปี 19 น่าจะเป็นตัว ยางที่ติดกับรถมา แต่ว่าดอกยางยังไม่เสื่อมนะคะ ดอกยางยังลึกยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะ ซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีสนิมค่ะ ปรับสภาพมาให้เรียบร้อย สปาภายนอกภายในนะคะ หรือลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูรถเองนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะ นัดวันเวลามาดูรถกันได้ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกสีดำตัดแดงนะคะ ตัวไฟเลี้ยวติดข้างกระจกแบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยเหมือนกัน ราวบันไดนะคะ เป็นสีดำไม่มีรอยถลอกนะคะ ริ้วรอยน้อยมากนะคะ คันนี้ริ้วรอยน้อยมาก มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะทั้งอัน นี่ เดี๋ยวดูภายในก่อนเลย สำหรับภายในคันนี้ค่ะ คุมโทนสีดำ แผงประตูดำนะคะ พร้อมกับตัวระบบปุ่มเลื่อนกระจกนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็พับกระจกปรับไฟฟ้าตรงนี้ด้วย นี่ ตัวนี้จะเป็น 2.4 ตัว J นะคะ เป็นตัว J จะเป็นแคปแบบ Open เปิดได้แบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำไปนะคะ ตัวเบาะปรับเลื่อนเอง ลักษณะตัวเบาะนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีริ้วรอยนะคะพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ แล้วก็บริเวณคอนโซลเป็นสีดำทั้งหมดเลย เครื่องเสียงนะใส่แผ่นได้เล่นโหมด FM AM เชื่อมต่อ AUX USB ได้ ตัวแอร์เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับพร้อมกับตัวเกียร์ manual นะคะ ตัวเกียร์ manual เป็นแบบถุง แล้วก็มีระบบ Eco นะคะ แล้วก็ Power Mode ด้วย ถือว่าเป็นรถกระบะอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานมาก ๆ เลย ส่วนแคปด้านหลังเปิดได้นะคะ ตัวเบาะด้านหลังของแคปเนี่ยก็ สมบูรณ์นะคะ ไม่เปื่อยนะ ไม่ลอกไม่ถลอกนะคะ ถือว่าปี 19 เนี่ย สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยก็ได้ก็ว่าได้นะคะ เพราะวิ่งมาแค่3 50,000 วิ่งมา 50,000 โลเท่านั้นเอง ด้านหลังมีสติกเกอร์ P-Runner นะคะ มาจากโรงงานเลยเดิมแท้ ตัว ฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านนี้ พร้อมกับตัวฝาเปิดที่เป็นโครเมียม ดวงไฟนะคะ LED เต็มลำแบบนี้เลย พร้อมกับตัวกันชนด้านหลังสีดำไม่มีริ้วรอยนะ แล้วก็ ครอบโครเมียมนะคะ ด้านหลังแบบนี้ด้วย นี่สวยๆนะคะ อย่างที่บอกเลยลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันหนูเลยแนะนำเลยเป็นคันนี้นะคะ Revo สีขาวปี 2019 นะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็ม จัดยอดได้ล้น พ่อค้าแม่ขายที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้ ติดต่อนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาดูรถได้ด่วนเลยนะ ช่วงนี้บอกเลยว่าราคารถไม่ค่อยแรงนะคะ ราคารถไม่ค่อยแรง ขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota REVO 2.4 ตัว J ปี 19 ราคา 529,000 เลขไมล์ 50,000 นิดๆนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ อาจจะรีวิวได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเวลาที่จำกัด แต่หากลูกค้าอยากจะวิดีโอคอลนะคะ มาดูรถจริงนะคะ ลูกค้า add ไลน์วิดีโอคอลดูรถจริงได้เลยขอในเวลาทำการนะคะ ในเวลาทำการเพราะว่าจะได้วิดีโอให้ลูกค้าดูรถได้ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของหนูเล็กนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยนะของหนูเล็ก วันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ